ห้าสิบได้ ทำไม อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอให้น้องๆทุกคนขออย่างเดียวเดี๋ยวพี่ให้แบงค์หนึ่งที่น้องคาดหวังแต่ช่วยหันไป ไหว้พ่อไหว้แม่พี่หน่อยขอบคุณของพี่ว่าเขาอุตส่าห์ส่งพี่เรียน พ่อแม่ยกมือสิครับ อ่าพ่อแม่อุ้ยครับ อ่า เอาสวยกว่านี้ได้ไหมสวยกว่านี้ได้ไหม
จูเลยครับไปไปอะไรครับไปอะไรครับ
เอาเงินไปช่วยฟรีนะครับ ตั้งใจเรียนนะเล็กๆ
ได้เลยได้
ขอให้ให้ ให้ผมเอาไงครับ
ไอ้ยาลังกะ รวยนัดรวยจัดรวยเจ๊
มือยังสั่นเลยเนี่ย โอเคครับ โอเคงั้นว่าแม่มองกล้องกับมองกล้องไป
หนึ่งสองสาม อีกลูกนึงฮะหนึ่งสองสาม
นับไป
เฮ้ยพันนี้ต้องเรียนจบแล้วเว้ยทุกคนทุนการศึกษา ไปยากนะ ไปให้ทั้งต้นเลย
ขอบคุณค่ะ สีม่วงสีม่วงพร้อม เอ็มสีม่วงสีม่วงพร้อม เอ็มสีม่วงสามสี่
เอ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ ดี เอ็ม พี ที วี พี อาร์ ยู แม็กซ์แม็กซ์แม็กซ์เอ็ม เอส สมจูเนียร์ซีเนียร์เอลวีเอ็มซีเคซีพีเอ็นอีเทบุ้ม
แบ่งปัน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  บัณฑิตเด้บัณฑิตเด้บัณฑิต
เอ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ ดี เอ็ม พี ที วี พี อาร์ เอ โอ แม็กซ์แม็กซ์แม็กซ์ เอ็ม เอส สมจูเนียร์ซีเนียร์เอลวีเอ็ม ซี เค ซี พี เอ ที เท บุ้ม